โอเค เน็ตไปนะฮะ
この世に純粋な自由なんてないのさ。風さ
น่าจะได้ละโอเค
えいつか止む時が来る。
<laughs> ไฟดับ รู้เรื่องครับ มา stream ต่อ แต่ก็ขึ้นไลฟ์ใหม่เลยกัน สามจุดหนึ่ง นะฮะ แป๊บหนึ่งเพื่อต่อ ยังไม่จบเลยเนี่ย ไป stream ไม่ใช่ stream ดับไฟดับ <sighs> เรียบร้อย มา ใหม่
ついてこいなんて言ってないよ。
เยอะอย่าจับ อย่าจับผม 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 ผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลย อย่า อย่าจับผม
ついてこいなんて言ってないよ。
ไม่ได้เด็กบอกเลยว่าไม่ได้เด็กครับไม่ได้เด็กแล้วนี่ให้ทำอะไรอ่ะ ขึ้นไปข้างบน
遅い。
ไม่มีอันนั้นเลยเหรอ ช่วยเพิ่มความเร็วอ่ะ เออ ช่วยแบบทำลายอะไรอย่างเงี้ย
遅い。
มา ก็มา
ついてこいなんて言ってないよ。
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ กลัวที่ไหนอ่ะ
ついてこいなんて言ってないよ。遅い。ついてこいなんて言ってないよ。
มาดิครับ กลัวที่ไหนอะ
遅い。
มาดิ หมดแล้ว โอ้ สำรองไม่อันเดียว สำรองไม่อันเดียว อ่า ไม่นะ ได้ได้อยู่ นี่มีอยู่ อ่า มีทางเปิดนี่หว่า อ่ะ มาเลย ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ มาดิครับ อืม
遅い。
ไม่เอาสำรองด้วยอ่ะ
ついてこいなんて言ってないよ。
มาใครอะเข้ามาอีกมา มาเลย ก็มาดิครับ อยากได้อะ อยากเจออะฮะ เรียบร้อยได้ผ่านแล้วล่ะ อ่ะ มีมีสำรองอีกอะ
ついてこいなんて言ってないよ。
มามา มาดิ มาดิ ก็มาดิครับ มาดิครับ แตกไปเลย เรียบร้อย <laughs> ได้ได้ไอเทมแล้วแบบมาเลย กี่ตัวก็มา ฉันจะให้แกแตกให้หมด โอเคเหลือสุดท้ายละ โอเคถ้าสุดท้ายแล้ว ต้องได้ห้าพันห้าขึ้นโอเค จัดไป ตอนกลางคืนซะด้วย
ついてこいなんて言ってないよ。
เออยังยังไม่มียังไม่มี
ついてこいなんて言ってないよ。
ใจเย็นทุกที่ ผมยังไม่มีอะไรนี้เลย โอ้โหแม่งมันรู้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 
遅い。
เปิดเปิดด่วนเปิดด่วน ชิบหายละโอ้โหหน้าก็มาหลังก็มี โอ้โหไปทางไหนวะเนี่ย
ついてこいなんて言ってないよ。
ชิบหายเฮ้ยหลบเว้ยหลบได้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 
ついてこいなんて言ってないよ。
หนีเข้า safe zone มันก็ไม่ได้ละ อ้าวทำอะไรผมไม่ได้เด ก็มาเดอ้าวอ้าวทำอะไรอะฮะทำอะไรอะ ทำอะไรของเราอะ
遅い。
มา แน่จริงก็มา เอาเอาตะกี้ไล่อยู่ไม่ใช่เหรอ ก็มาดิครับ โอ้อะไรวะ ขี้กลัวนี่หว่า ตาย <laughs> โง่เองแหละ <laughs> ไม่น่าเลยขอไปเก็บก่อนแล้วกันเป็นสำรอง เฮ้ยแต้มแต้มแต้มเยอะต้องเอา ไม่เอาไม่ได้แม่งเฮ้ย ชิบหายละแม่งมามาไหมเนี่ย เปิดเปิดด่วนเปิดด่วน
ついてこいなんて言ってないよ。
ว่าไงเราอะ สำรอง ว้าบเข้าประตูมิติแฝบ เอาไว้ใช้ตอนนี้แหละนะ เออโอ้โหไม่มีทางไปเลยมา
遅い。
มาก็มาเด ไหนอะตะกี้วิ่งวิ่งไล่ไม่ใช่เหรอเราอะ เรียบร้อยแตกไป
遅い。
อ๋ออยู่ตรงนี้
ついてこいなんて言ってないよ。
มากี่ตัวก็มาเลยไม่กลัวเว้ย
遅い。
อะไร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 ฮะอะไร
遅い。ついてこいなんて言ってないよ。
ฮะก็มาดิกลัวที่ไหนอะ <laughs> อย่างปั่นเลยเราต้องลงข้างล่างอ่ะก็มาดิครับก็มาดิครับสองตัวงอห้าวนักเหรอ
遅い。
ห้าวก็เจอไปดิผ่านแล้วมั้ง
ついてこいなんて言ってないよ。
ห้าวเหรอเราห้าวเหรอห้าวก็โดนไปดีอ่ะขอเก็บลูกโป่งส้มหน่อยแล้วกันนะอยากเก็บไม่ใช่อะไรหรอกอยากเก็บห้าวเหรอเราห้าวเหรออืมห้าวนักเหรอห้าวนักเหรอ
遅い。
นี่กูเก็บรัวๆเลยไหนใครห้าวอีกมาดิครับเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะมึงจะเอาไหม
ついてこいなんて言ってないよ。
ห้าวนักเหรอเราอ่ะ <laughs> พอละเก่งเก่งน้องเยอะไปหน่อยเรียบร้อยจบเอ้าถ้าถ้าออกสิเอาท้าทายแล้วเสร็จแล้วไม่ใช่ว่าต้องลงอีกรอบนะโอ้โหปวดหัวเลยนะกดผิดกดผิดได้ละเราเรียบร้อยเดี๋ยวค่อยแลกทีเดียวนะครับต่อไปถ่ายรูปถ่ายรูปนะฮะต่อไปน่าจะคนไหนคนนี้อ่านี่นี่นี่ไม่รู้ว่าต้องเดินไหมหรือว่าน่าจะต้องเดินไหมเดินไปถ่ายรูปน่าจะต้องวับไปหาที่ถ่าย อ่า นี่ที่มอนถ่ายรูปตรงนี้นะฮะ จัดไป นี่ อ่า กล้องถ่ายรูปในอีเวนต์ สวย
いや、
เอาใครดีอะ นี่แหละสกาลมุสนี่แหละ
ついてこいなんて言っよ。
ไซโคน เอาไซโคนมาถ่ายรูป รู้ รู้ รู้อยู่ อันนี้ถ่ายเวลาประมาณ บันทึกตัวภาพตัวละครหนึ่งมุมกล้อง งั้นเราก็ต้องถ่าย เวลาประมาณ แปด เจ็ดโมงถึงแปดโมงใช่ไหม
言い方がきついかい？
แปดโมงนี่หว่า ไม่ใช่ เฮ้ย ตะกี้เราก็ถ่ายได้นี่หว่า อ๋อมันตอนเช้า
た。
มันต้องตอนเช้าสินะ อ่ะ เก้าโมงไปเลยป่ะ อ่า
風よ。
เรียบร้อยฮะ เฮ้ย ได้อยู่นะ ใครชอบสายถ่ายถ่ายรูปนี้ดีเลยนะ อันนี้ได้ละ เสร็จ ต่อไปอันนี้ดูรูป อ้อป่ะ ไปเวนติ ไปที่รูปปั้นเวนตินะฮะ ขอดูหน่อย เราต้องใช้อะไรบ้าง อ่า มุมตัวละคร บันทึกตัวละคร ตัวละคร ต้องเป็นตัวละครมอนสเตด โอเค มอนสเตด เบนเน็ตไง เอาเบนเน็ตไป
天へと前。
อย่างนี้ มอนสเตดนี่ อันนี้แล้วกัน โอ้ ได้ครับ เบนเน็ตทำท่าเท่อยู่ เรียบร้อยฮะ ง่ายๆ กิจกรรมแบบนี้ชอบนะ คน คนถ่ายรูปนี่น่าชอบมากเลย แต่ผมไม่ได้ใช้ ใช่สายถ่ายรูปขนาดนั้น พาไปถ่ายรูปฮะ
属性を見下ろさん。
บินไปเด็เฮ้ยนี่เราไม่ได้เก็บกล่องหรือว่ามันสปอนวะ
ふん、ゴミか。天へと前へ。
อ๋อมุมนี้ มุมนี้แล้วกัน แต่หญ้าบัง มีแล้วใช้ skill โอเค ได้นะ โอเค เรียบร้อยฮะ มอนสเตดน่าต้องไปถ่ายลีเย่กับอินาซึมะด้วย ใช่ไหมหรือเปล่า เปิด อ๋อ เฉพาะมอนสเตดนี่ ดีแล้วที่มันเฉพาะมอนสเตดไม่ต้องไปที่อื่น <laughs> ถ้าไปที่อื่นนี่โอ้โหลำบากอีกนะ โอ้โห ฝนตกก็มา ดูสิ คนที่ทำอะไรลืมดู อ่า ถ่าย มุมกล้องตัวละคร skill ธาตุไฟว่ะ เบนเน็ต มุมนี้กันอ่ะ ชนิดตัวละครธาตุไฟ โอเค ถ่ายได้เลยเนี่ย นี่ไงเบนเน็ตเข้าเลย เรียบร้อย มาต่อไป ไป วาร์ป
今日は天気いいなあ。ああ、まずい。
มันอยู่ตรงไหนข้างบนเหรอ
こう言ったら大体雨が降るんだよな。
อ๋ออยู่บนนี่ มันเอามุมไหนดี มุมนี้แล้วกัน มีอะไรบ้าง ตัวละครทำท่าโจมตีปกติหรือชาร์จโจมตี
いや。
ไม่สวยอะ ไม่ได้อยู่ <laughs> ถ่ายเล่นๆเลย จริงๆก็เสร็จตั้งนานแล้ว เรียบร้อย โอ้มุมนี้อ่ะ นำพาไปเลย
風よ。
เฮ้ยโมนาน้องคลีนี่ ขอไปคุยหน่อยละกัน มาตกปลากันเลยโลก
モナお姉ちゃん、クレイね、葉っぱがよっつあるお花を見つけたんだ。すっごく綺麗なんだよ。
おや、私にくれるのですか？ありがとうございます。
もっとクレイのこと褒めて。
ええ、もちろんいいですよ。ご本。今の私はそれがすごくと偉大なる火花騎士クレイ。あなたはモンドの希望の炎であり。
えっと。
おや、クレイちゃんはこのような褒め方が好きじゃなかったようですね。それでは、クレイちゃんはとても可愛いですね。帽子もリュックもとってもキュートです。ママに買ってもらったんですか？
うん、ママが言ってたよ。ドドコと一緒に選んだんだって。ドドコはこのリュックがとっても好きなんだ。だから、ドドコもこのリュックにつけてるの。あと、これを買った時、もう一人一緒に選んでくれた人がいたんだって。確かみんなに、おばばって呼ばれてるみたいだよ。
どうしてオバマが出てくるですか？あ、いえ、待ってください。そう言われると、確かにおばばは帽子を買うのが好きでしたし、それがあの人の特徴でもあります。
อ๋อมันจะมีตัวละครที่แบบพูดคุยกันด้วยใช่ไหมแต่แต่ผมไม่ได้เก็บหรอกนะครับ ก็ไปดูเจ๊ปะทองไง <laughs> เหมือนเดิมไปดูเจ๊ปะทองครับผมไม่ได้สายเก็บในเรื่องขนาดนั้น
属性を見下ろさん。ついてこいなんて言ってないよ。
ตรงไหนวะ
遅い。
บนนู่นเลยเหรอ
ついてこいなんて言ってないよ。
ปีนถึงวะ
天へと前。と。
นู่นเลยนะ
遅い。
เหลือเชื่อถ้าไม่มีสกาลามุสนี่ลำบากนะเนี่ยจริงๆบอกเลยมีนี่สบายขึ้นเยอะแบบสเตมิน่าเหลือๆ
属性を見下ろさん。遅い。
มุมนี้แล้วกันอ่าสิบเจ็ดนาฬิกาสวยแต่เราก็ไม่ได้บันทึกไว้หรอก เรียบร้อย อันนี้ล่ะ โอ้ดราก้อนสปายว่ะ
雨と大差ないはずなのに、人に好かれるのはこっちの方なんだ。まったく。運命ってのは気まぐれだね。
ช่วงเวลาแปดโมงแล้ว จบไวเหมือนกันนะกิจกรรมนะครับใช้เวลาเร็ว <laughs> ถ้าไม่ไลฟ์ไม่หยุดนี่ก็น่าจะ stream ต่อแล้วแหละ โอเคเรียบร้อย นำทางเลยลูกพี่เดี๋ยวเดี๋ยวบินไปเอา
天へと舞。
ไหนก็มาขอเก็บหน่อยแล้วกันนะหมั่นไส้
難攻不落。遅い。
จะบอกนะอยู่ข้างบน <laughs> อยู่บนโน่นเลยอ่ะ แล้วจะปีนขึ้นไงวะเนี่ย
属性を見下ろさん。風よ。
หาที่ที่มันเล็กๆหน่อยแล้วกัน ตรงนี้ไม่รู้มันจะไหววะ
属性を見下ろさん。
เอางี้ดีกว่า เราเดินมาตรงนี้ดีกว่านะฮะเร็วกว่าเยอะ <laughs> เสียเวลาว่ะเดินปีนขึ้นเนี่ย
風よ。属性を見下ろさん。
風よ。ついてこいなんて言ってないよ。天へと前。属性を見下ろさん。
โอเค เนี่ยมันเร็วกว่าเยอะอะปีนขึ้น โอ้โหกว่าจะถึง เอาตรงนี้แหละ ได้อะ อ่า ตัวละครมันอยู่ในท่าว่าง รอตัวละครอยู่ท่าว่างเลย รอสกลามุดท่าว่างแล้วกัน ชิวๆฮะ รอไป อ่ะเรียบร้อยได้ จบครับ มา อ่ะสุดท้ายละ มาร์กไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราบินไปเอานะครับ
天へと前。風よ。燃えろ。属性を見下ろさん。ヘイとこれだ。やったと。
ตายซะ <laughs> โอเค จบ เอาเสาปลูกมานี้บัง เรียบร้อย หมดแล้วนะครับ อืม น่าหมดแล้ว มาซื้อของเลย ร้านค้าซื้อให้หมด แลกให้หมด ของฟรี ของฟรีของจริงอะเกม อันนี้ กิจกรรมของฟรีเยอะมาก โอเค แลกหมดแล้ว มงกุฎ เรียบร้อยแลกหมดแล้วนะฮะ จบเนื้อเรื่อง โอเค เวลาทุกคนที่มอนแสนแล้วกัน อ่าจบสักทีนะในเรื่อง ยาวนานซะจริงเลย
今日は天気いいな。
<laughs> หน้าตาละครเหมือนผมมันจะหลับแล้วเนี่ย
ああ、まずい。こう言ったら大体雨が降るんだよな。
นะ ตอนนี้ก็ง่วงอยู่นะครับ โอเคสำหรับไลน์นี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ด้วยนะครับ น่าจะสองมั้งขอบคุณมากครับผม โอเค ไว้เจอกันไลน์หน้าครับไลน์นี้ลากันไปก่อนครับ <laughs> ลากันไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ see you บายจ้า เจอกันไลน์หน้าครับ ไปแล้ว
ベニー冒険団出発。